ใครทำสวนยางบ้างครับใครทำสวนยางบ้างนะครับใครทำสวนยางบ้างใครรู้จักคนที่ทำสวนยางบ้างพิมพ์เขาเข้ามานะใครทำสวนยางใครรู้จักคนที่ทำสวนยางพิมพ์พิมพ์ว้าวว้าวเข้ามานะฮะสวนยางนะครับนะฮะไร่สวนยางนะครับนะสวนยางนะครับวันนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะช่วยให้ต้นเนี่ยโตไวนะครับแล้วก็ ใบเขียวนะฮะแบบธรรมชาตินะฮะแล้วก็นะครับเปลือกนิ่มนะฮะกรีดง่ายนะครับเปลือกนิ่มกรีดง่ายนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงนะครับแล้วก็นะครับอะไรบ้างนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงแล้วก็ป้องกันนะครับปัญหาโรคตายนึ่งอ่ะว้าวว้าวว้าวพิมพ์ไหมครับสวนยางเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะช่วยเกษตรกรทำให้มันโตไวใบเขียวธรรมชาติแล้วก็เปลือก เปลือกนิ่มกรีดง่ายนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงแล้วก็ป้องกันโรคพืชตายนึ่งด้วยนะครับก็เนี่ยไลออนโกไลออนกรีนใช้ได้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเกษตรกรนะฮะวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ วิธีการใช้ก็อัตราส่วนนะครับเหมือนกันเลยนะครับวิธีการใช้ก็คือตั้งแต่ เริ่มปลูกเลยนะครับเริ่มปลูกระยะเวลาในการดูแลนะครับตรงนี้มันบังตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ฮะก็คือ เริ่มปลูกเนี่ยก็เริ่มใช้ได้เลยนะครับก็คือตามอัตราส่วนนั่นแหละครับยางพาราอายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนะครับยางพาราสองปีนะครับถึงสี่ปียางพาราสี่ปีถึงหกปียางพาราอายุเจ็ดปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะที่เขากรีดได้นะครับอันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ลงแปลงเลยนะครับอัตราส่วนก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ Lion Gold เนี่ยใช้ ห้าซีซี Lion Green ก็คือใช้หนึ่งช้อนชาต่อน้ำเนี่ยนะครับยี่สิบลิตรนะครับเวลาฉีดนะครับคือฉีดรอบๆนะฮะโคนต้นนะครับฉีดรอบๆโคนต้นหรือลำต้นเดือนละสองครั้งเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งฉีดไปได้เลยครับนะก็จะทำให้ ต้นยางเนี่ยเปลือกนิ่มแล้วก็กรีดง่ายนะตอนที่มันเก็บเกี่ยวนะครับเราก็ได้น้ำยางดีอ่ะว้าวว้าวว้าวพิมพ์นะครับพิมพ์ว้าวเข้ามาหน่อยนะครับระยะเวลาในการดูแลต้นยางนะอาจจะประมาณสัก สี่ถึงหก ปีหลังจากนั้นเจ็ดปีเนี่ยก็เก็บได้เลยนะครับนะ ระยะการเปลี่ยนหน้ายางอ่ะโอเคอันนี้ ไปต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่กบไปสวนยางแล้วก็เดี๋ยวพี่กบก็จะเก็บรีวิวมาอันนี้ปัญหาโรคยางตายนึ่งนะครับนะตอนนี้เนี่ยก็คือใช้ช่วยได้ด้วยเลย